ของอาคารสถานที่ ไม่จำเป็นจะต้องมีหนังสือกองพะเนิน แต่น่าจะขึ้นอยู่กับบรรยากาศของการอ่านที่ผ่อนคลาย หนังสือตามความสนใจ วันนี้รายการสะพานสายรุ้ง จะพาไปรู้จักกับผู้ก่อตั้งห้องสมุดเล็กๆ ที่เก็บเรื่องราวศิลปะทั่วโลกเอาไว้ ในแบบของห้องสมุดในฝันของเธอ
ค่ะก็คือเป็นคนโตมากับหนังสืออยู่แล้วอยู่กับหนังสือมากกว่าอยู่กับคนค่ะเพราะฉะนั้นคือเราคุ้นเคยกับห้องสมุดอยู่แล้วเข้าห้องสมุดตลอดเวลาตั้งแต่เด็กถึงโตเพียงแต่ว่า ความรู้สึกของเราตอนเนี้ยต่อห้องสมุด ตอนที่เราเคยเข้าตอนประถมมัธยมเนี่ยเรารู้สึกว่า มันอาจจะ แบบไม่ได้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมากเท่ากับสมัยก่อนแล้วนะคือเหมือนตอนเราเด็กๆเนี่ยเรากว่าเราจะไปหาข้อมูลอะไรอะเราต้องตื่นเช้าขึ้นรถเมล์ไปถึงหอสมุดแห่งชาติหรืออะไรเงี้ยกว่าจะไปถึงตรงนั้นเพราะมันมีแบบมันมีที่เดียวแต่เดี๋ยวนี้ห้องสมุดมันต้องแข่งกับอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นสื่ออย่างอื่นเพราะฉะนั้นคือเรารู้สึกว่าห้องสมุดตอนนี้เนี่ยมันควรที่จะต้องปรับตัวแล้วก็ develop ให้เข้ากับยุคสมัยตอนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามันจะอยู่เป็นแบบเดิมๆมันอาจจะ ไม่สามารถดึงคนมาได้เท่ากับสมัยก่อนแล้วเนี่ยค่ะ คือเราก็อยากให้ ห้องสมุดเป็นแบบที่เราทำนี่แหละ <laughs> เราถึงทำขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่า คือส่วนตัวเราอยากให้มันเป็น ที่ที่สร้างชุมชนและสังคมเล็กๆของมันขึ้นมามากกว่าที่จะเป็นเรื่องของ การเดินเข้าไปแล้วนั่งอ่านหนังสือเราก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามองว่าความสำคัญของการสร้างชุมชนของคนที่คิดอะไร อย่างเปิดกว้างหรือว่าต้องการหาข้อมูลอย่างเงี้ยมันสำคัญเพราะฉะนั้นคือการเข้าห้องสมุดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การเข้ามารับอย่างเดียวมันคือการเข้ามาและแลกเปลี่ยนแล้วสร้าง dialogue หรือว่าทำให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นน่ะ
เมื่อไม่มีห้องสมุดแบบที่เธอต้องการ เธอจึงลุกขึ้น แล้วค่อยๆสร้างห้องสมุดในฝันของเธอ และแบ่งปันพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของผู้ที่สนใจในเรื่องเดียวกัน คือศิลปะ
ก็มาจากที่บอกนะว่าเราโตมาหนังสือเราก็รักการอ่านอยู่แล้ว แล้วก็ พอคือเรียนอักษรเนี่ยค่ะเรียนวรรณกรรมมันก็อยู่อะไรกับหนังสืออย่างเดียว แล้วพอไปเรียนต่อสายศิลปะ เราก็เริ่มสะสมหนังสือด้านประวัติศาสตร์ศิลป์แคตตาล็อกนู่นนี่อะไรเงี้ยด้านศิลปะ แล้ว ทำงานอยู่ต่างประเทศสักพักอะค่ะทำด้าน archive คือการจัดเก็บข้อมูลด้วยทำในองค์กร non-profit เกี่ยวกับด้านศิลปะด้วย แล้วก็พอกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยก็ได้งานเป็นแบบนักวิจัยด้านศิลปะ เป็นองค์กรต่างประเทศ ทีนี้มันก็เลยคือเราเลยรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีพื้นที่แบบนี้เท่าไหร่ในประเทศไทยอะคือพื้นที่ที่หนึ่งคือจัดเก็บข้อมูลศิลปะร่วมสมัยเลย แล้วก็ให้คนเข้ามาใช้ได้ฟรี คือมันจะมีที่เก็บแต่ว่าจะอยู่ในสถาบันการศึกษาที่เข้าไปได้ยากนะเราต้องจ่ายเงินหรือว่าอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมีที่ที่มันเป็นกันเองแล้วมันเปิดกว้างแบบ100%อ่ะแล้วก็เลยคิดว่าจะสร้างขึ้นมา แต่ก็ขึ้นมาเป็นสเกลเล็กๆก่อน ก็คือเอาสิ่งที่เรามีแล้วก็มาแชร์ให้กับคนอื่น ให้เพื่อนเพื่อนหรือคนในแวดวง หรือลูกศิษย์หรืออะไรเข้ามาใช้ แล้วพอ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าทำอะไรให้มันเกิดความเคลื่อนไหวใน space ตรงนี้ด้วยดีกว่า ไม่อยากให้มันเป็น space นิ่งๆ ก็เลย ทำเรื่องของการจัดกิจกรรมขึ้นมา ส่วนมากคือจะเป็น ถ้าในรูปแบบจะเป็นรูปแบบการ talk การเสวนา การเลคเชอร์หรือว่า Presentation แล้วก็มีฉายหนัง ด้านบนมีห้องฉายหนังนะคะแต่บางทีก็ฉายลงตรงนี้ แล้วก็มีเวิร์กช็อปบ้าง โดยที่ในทางเนื้อหาส่วนมากเนี่ยจะไม่ได้เป็นศิลปะเท่านั้นนะคะ คือเราเน้น สิ่งที่เกิดขึ้นใน โลกในสังคมร่วมสมัยอ่ะคือเราเน้นด้านการศึกษาอยู่แล้วค่ะ ก็คืออยากให้มันเป็นพื้นที่ที่มันเอื้อกับการศึกษาการทำงานวิจัยการทำอะไรเงี้ยให้ได้มากที่สุด เราอยากที่จะสร้างคอนเทนต์ให้กับแวดวงให้ได้มากที่สุด เพราะว่าด้านโดยเฉพาะด้านศิลปะเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเท็กซ์ออกมาเท่าไหร่ คือเราก็อยากให้มันมีเนื้อหา มีหนังสือมีอะไรออกมาให้มากกว่านี้ แล้วก็อยากให้ที่นี่เป็นที่ที่เก็บข้อมูลด้านนี้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ ส่วนในแง่ของกิจกรรมก็จริงๆก็อยากให้มันมีอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าเป็นแค่กิจกรรมเกิดขึ้นแล้วจบไปอ่ะ คือมีการอาจจะเป็นจัดเป็นโปรแกรมเป็นคอร์สระยะยาวหรืออะไรก็ว่าไปอะไรที่มันส่งเสริมทางด้านการศึกษาให้เยอะที่สุดนะคะ อยากจะให้องค์กรเหล่านั้นหรือว่าห้องสมุดเหล่านั้นเนี่ยจะลอง เหมือนกับปรับตัวเข้ากับ โลกสมัยใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน การติดต่อกับคนหรือว่ามีการใช้โซเชียลมีเดียหรืออะไรแบบนี้เพื่อจะดึงคนเข้ามาคือพยายามที่จะให้มันทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เข้ากับยุคสมัยอ่ะ หรือว่าถ้าเกิดคนที่สนใจที่จะทำห้องสมุดก็ไม่อยากให้ยึดติดว่าห้องสมุดคือห้องที่มีแต่สมุดและอยู่อย่างเงียบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถเป็นอะไรก็ได้คือเราจริงๆเรามองว่าห้องสมุดเป็นที่ที่ เหมือนกับมาเพื่อที่จะ เพิ่มความรู้และแบ่งปันความรู้กันมากกว่าเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นมีสมุดหนังสือด้วยซ้ำอ่ะมันจะเป็นห้องสมุดที่มีแต่หนังหรือว่าเพลงหรือว่า อะไรก็ตามอ่ะอุปกรณ์อะไรก็ได้คือมันแค่เป็นที่ที่คือเรียกว่าเป็น resource center เป็นที่ที่มันเป็น ที่รวม ความรู้ในแต่ละด้านมากกว่าคืออยากให้คนที่สำหรับเราแล้วเราอยากให้สังคมมันมีห้องสมุดเฉพาะทางมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจทางไหนก็แล้ว มีสิ่งที่เป็น resource ด้านนั้นเยอะๆก็เอาออกมาแชร์กันได้คือ เรามองว่าการแชร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเอากลับไปบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำแล้วไม่ต้องให้หยิบยืมด้วยซ้ำคือแชร์กันแล้วทำกิจกรรมร่วมกันแค่นั้นแล้วมันก็เป็นทิศทางที่ควรจะเป็นของห้องสมุดสมัยนี้อะค่ะ
นอกเหนือจากการรณรงค์เรื่องการอ่านแล้ว พื้นที่ที่จะให้คนไทยได้ใช้หนังสือก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ รายการสะพานสายรุ้งอยากเห็นห้องสมุดมากกว่าห้องเก็บหนังสือ อยากเห็นพื้นที่ที่คนมาร่วมแบ่งปันความรู้ความสนใจกันมากกว่ามาหยิบหนังสือ แล้วเดินกลับบ้านไป ได้เวลาพักการอ่านกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่กับสะพานสายรุ้งค่ะ